สำหรับการเข้าใช้งานตัวโปรแกรมนะครับ ลูกค้าสามารถเข้าผ่านตัวเว็บเบราว์เซอร์ได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Google Chrome หรือว่าตัว Microsoft Edge นะครับ พิมพ์คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ขีดกลาง เอส ซี เอ เอ็น ดอท คอม นะครับ แล้วก็ slash ppoland แล้วก็ enter เลยครับ เราก็จะเข้ามาสู่ในหน้าจอ login นะครับ ตรงชื่อผู้ใช้นะครับ ก็ใส่ชื่อผู้ใช้ที่ทาง RightScan กำหนดให้ในครั้งแรกนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้รหัส แปดศูนย์ศูนย์สี่ นะ ของแต่ละบริษัทจะไม่เหมือนกันนะครับ สอบถามได้จากทางผู้จำหน่ายนะครับ แล้วก็รหัสของผมคือ เอ เอ็น เอ แล้วก็ล็อกอินเข้าไปเลยครับ เราก็จะเข้ามาสู่หน้าจอแรกนะครับ หน้าจอแรกจะเขียนว่าเมนูรายงานรายวันนะครับ จะเป็นรายการที่เป็นแบบเรียลไทม์เลยว่าวันนี้พนักงานมากี่คนสายกี่คนขาดกี่คนนะครับ ตรงนี้ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมมีพนักงาน สามสิบเจ็ด คนนะครับ มาแล้ว สามสิบห้า คน มาปกติไม่สาย ยี่สิบเจ็ด คน มาสาย สี่ คนนะครับ แล้วก็ลางาน สอง คน ถ้าเกิดว่าทางผู้ใช้งานต้องการอยากรู้ว่าใครมาสายใครลา เราสามารถดูได้จากตรงนี้เลยครับ คลิกรายละเอียดนะครับ เราก็จะเห็นว่าตัวกราฟแท่งด้านซ้ายเห็นไหมครับ ว่าคนที่มาสายสองคนเนี่ยอยู่แผนก เอส พี ดี แล้วก็อยู่แผนกบัญชีนะ เราก็เลื่อนลงมาดูได้เลยครับว่า สาม คนแผนก เอส พี ดี มาทั้งสามมาสาย สาม คนนะ แล้วก็แผนกบัญชีอีก หนึ่ง คนนะครับ ในกรณีที่เราอยากดูว่าใครลาเราก็คลิกได้เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้มีคนลาสองคนอยู่แผนกโฮมเช่นเดียวกันนะครับ เรามาดูมีคุณกิตติและก็คุณซูจีนะครับ ที่ลาลาพักร้อนนะครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถเรียกดูข้อมูลแบบเรียลไทม์ได้จากตรงนี้เลย โดยที่เมื่อพนักงานเขาสแกนลายนิ้วมือ หรือว่าสแกนใบหน้าผ่านเครื่องสแกนของ RightScan เรียบร้อยแล้วเนี่ย ข้อมูลจะถูกส่งขึ้นบนระบบออนไลน์โดยอัตโนมัติทำให้เราได้เห็นข้อมูลแบบเรียลไทม์เดี๋ยวผมกลับไปดูหน้าแรกนะครับ ตรงนี้นะ ผมอธิบายตรงนี้นิดนึงนะครับ นอกจากช่องด้านบนแล้วนะครับ ด้านล่างเราจะมีอธิบายเป็นกราฟแท่งให้นะครับ เพื่อให้ดูง่าย โดยที่กราฟแท่งทางด้านซ้ายเนี่ย จะบอกถึงข้อมูลของแต่ละแผนกแยกกันเห็นไหมฮะมี เอส พี ดี มีสต็อก มีโฮม มีบัญชีฝ่ายขาย ส่วนกราฟวงกลมทางด้านขวาเนี่ย จะแสดงข้อมูลโดยรวมของทั้งบริษัท คนที่จะเห็นเมนูนี้ได้เนี่ยต้องเป็นผู้ใช้งานระดับผู้ใช้งานสูงสุด และก็ผู้บริหาร และก็หัวหน้างานเท่านั้นนะครับ ในส่วนของพนักงานทั่วไปเนี่ยจะไม่สามารถเข้าเมนูนี้ได้นะครับ แล้วก็ในกรณีที่เราต้องการดูรายละเอียดต่างๆ ก็เช่นเดียวกันครับ เราดูข้อมูลได้เลยว่าวันนี้ใครมาถึงแล้วกี่คน ตรงด้านหลังนะครับ ในกรณีที่พนักงานไม่ได้สแกนเวลาเข้าไปเอง แต่มีการเพิ่มข้อมูลเข้าไป ข้อมูลด้านหลังจะขึ้นเป็นสีฟ้า ตรงนี้เห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าข้อมูลที่เป็นสีดำอย่างเงี้ย แสดงว่าเป็นข้อมูลที่ได้มาจากโดยตรงจากเครื่องสแกน ไม่ว่าจะเป็นสแกนลายหน้าหรือสแกนลายนิ้วมือเขาจะเป็นสีดำ แต่ถ้าเกิดว่าฝ่ายบุคคลเป็นคนเพิ่มเข้าไปเนี่ย ตรงนี้เขาจะเป็นสีฟ้า ส่วนตัวแถบสีเหลืองตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นในกรณีที่มาสายเพื่อไฮไลท์ให้เห็นโดดเด่นยิ่งขึ้นว่าใครมาสายนะครับ แล้วก็ทางด้านหลังก็เช่นเดียวกันมันก็จะเป็นสีแดงนะครับ ก็จะเป็นการไฮไลท์ให้เห็นว่าใคร ที่ออกก่อนเวลาการทำงานนะครับ และส่วนต่างๆด้านหลังเนี่ยเวลาฝ่ายบุคคลเขาเพิ่มเข้าไปเนี่ยเขาสามารถใส่หมายเหตุได้ว่ามีการสแกนแต่เวลาไม่ขึ้นนะครับ หรือว่าลืมไปทำงานข้างนอกยกตัวอย่างเป็นต้นนะครับสำหรับในหน้าของรายงานรายวันก็จะมีอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูในหน้าของรายงานข้อมูลดิบต่อไปนะครับ เราไปดูกันเลยครับ